สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลาโหราชาแนลนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 15 ตุลานะครับ ก็มาพบกับ ตัวเลขหรือดาวดีดาวเด่นประจำวันนะครับ ของวันที่ 15 โดยเฉพาะครับที่ขึ้นบนกระดาน จำนวน 5 ดวงตรงนี้นะครับ ก็เราก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดาวดวงแรกนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวหนึ่งนะครับ อยู่ในราศีกันนะครับ ผมเป็นเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับ เกาะอยู่ในลูกที่ 9 นะครับ มีดาวพุธ 4นะครับผมและยังเป็นวรโคตรนวางด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ดาวจันทร์2ครับอยู่ในราศีกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับ มาตรฐานราชาโชคนะครับ เกาะอยู่ในลูกที่ 4 มีดาวอังคาร 3 นะครับ เป็นเจ้านวาง ตัวต่อไปนะครับ ดาวอังคาร 3 นั่นเองนะฮะ อยู่ในราศีมีนนะครับ ผมเป็นสมโนแห่งฤกษ์ มาตรฐานจุลจักรนะครับ เกาะ อยู่ในลูกที่ 9 มีดาวพฤหัส 5 นะครับ เป็นเจ้านวาง และเป็นวรโคตรนวาง และยังเป็นนวางปุเอกอีกด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ดาวศุกร์ 6 นั่นเองนะฮะ อยู่ ในราศีสิงห์นะครับ เป็นมหาธโนแห่งฤกษ์นะครับ เกาะอยู่ในลูกที่ 8 มีดาวอังคาร ขอโทษนะครับขอโทษที อยู่ ดาวศุกร์ 6 นะครับผมเกาะอยู่ในราศีสิงห์นะครับ เป็นมหาธนูแห่งฤกษ์เกาะอยู่ในลูกที่ 6 มีดาวพุธ 4นะครับ เป็นเจ้านวาง ต่อไปตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ดาวเกต 9 นะครับผมอยู่ในราศีมังกรนะฮะเป็นภูมิปโลแห่งฤกษ์ เกาะอยู่ในลูกที่ 7 มีดาวจันทร์ 2นะครับ เป็นเจ้านวางและยังเป็น นวางปุเอกนะครับผม ก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็สามารถจับ 2 ตัว หรือ 3 ตัว นะครับ เอาไปใช้ก็ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป หรือใช้ได้ทั้งวันนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็ยังมีอยู่ 2 ตัว ผมให้จับคือจริงๆชอบตัวเดียวนะครับ ก็คือ ดาวอังคาร 3 นะครับ แล้วก็ชอบอีกตัวหนึ่งครับ ยังเป็นวรโคตรนวาง ผมชอบ ดาวอาทิตย์1เหมือนกันนะครับก็สามารถจับ ตัวเด่นๆนะครับจับ2ตัวหรือ3ตัวก็ได้นะครับผม ก็ นะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มรับโชคกับตะวันนะครับก็ สมัครลิงก์เลื่อนลงมานิดหน่อยนิดนึงนะครับลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์รับโชคกับตะวันนะครับ เข้ามาแล้ว ติดต่อ จะมีลิงก์ส่วนกลางอยู่นะครับผม มีแอดมินคอยประสานงานติดต่อเข้ามาแล้ว เราก็จะมีกลุ่มแอดมินนะครับแล้วก็อาจารย์ที่วางตัวเลขให้ สามารถเอาไปใช้ได้ และที่สำคัญนะครับ สมัครเข้ากลุ่มเนี่ยเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นย้ำนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับและอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับเบอร์โทรศัพท์ทางไลน์นะครับ065นะครับ656 9865ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนเข้ามาเขียนสักนิดนึงว่า ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วเสร็จแล้ว ผมก็จะดึงเข้าร่วมกลุ่มให้นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเข้ามาแล้ว ถ้ามีเสียค่าใช้จ่าย ของเราไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ ทางท่านใดที่สนใจเรียนกับสถาบันเรานะครับ เป็นเรียนทางด้านโหราศาสตร์เราจะมีหลายศาสตร์ หลายแขนงของวิชานะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างครับติดต่อโดยท่านอาจารย์ยากาติยวัฒน์ของเรานะครับผมก็ สนใจเรียนเพราะเรามีหลายศาสตร์จริงๆนะครับถ้าสนใจที่อยากจะมาเรียนนะครับโทรสอบถามได้ ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับช่วยติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม